โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้กับผมน้อยเกมนะก็วันนี้เราอยู่คนเดียวนะผมแล้วก็วันนี้เรามากับรถคูโบต้าผมนี่ M7060 นะครับผมสวยๆหล่อๆเลยทีเดียวผมเป็นคูโบต้าตู้แอร์ของพี่ไม้นะแล้วก็วันนี้เรามากับเครื่องอัดฟางนะผมนี่ก็เครื่องอัดฟางแบบสไตล์ไทยๆมันยังไม่มีผมยังไม่ได้หาโหลดไว้นะก็เลยเอาของในเกมมาใช้ก่อนนะผมวันนี้เราจะไปอัดฟางจากที่เราใช้รถเกี่ยวปอเจริญการช่างเกี่ยวไปนะทุกคนนะ
Okay.
โอเคก็จะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน ไปครับเอารถไปหน้างานรถไถไปหน้างานกัน โอ้ภายใน VIP ด้วยดิ เสียงรถไถลั่นๆนะผม โอ้โห แต่เราไปหน้างานก่อนนะ นี่เราอยู่บ้านสวนเรานะผมเลยต้องเอาออกมานะผม ไปครับโอ้โหหนักเอาเรื่อง เครื่องมันค่อนข้างหนักนะทุกคนนะ นี่เราต้องออกไปทางนี้ ไล่เราอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะผม โอ้ยหลุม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  ทุกคน ผมยังไม่ได้ไอ้นี่แป๊บนึงเนอะ เดี๋ยวสักครู่ครับผม เราต้อง ไอ้นี่รถมีเยอะไปนะผมมันแหลกนะทุกคนนะ เอ้ยหลุมโอ้โหทาง ตายตายตาย ไปครับ ไปอัดฟางนะทุกคนนะวันนี้ รถก็หนักหนัก รถไฟมาไหมนี่อยู่ซ้ายไปดูขวากัน โอเคไม่มาไปได้ครับผม ใช่ไหมเลี้ยวขวาใช่ไหม ใช่ครับผม ตามทางไปเลย ยังไม่ได้ขายนี้ออกนะทุกคนนะ ไปครับยาวๆ เดี๋ยวว่าถึงละหน้างานเรานะผม <coughs> เอ้ยรถมาเอ้ยรถบอดมาลูกพี่ใจเย็น รถเจ้าคือสิ่งแท้ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงหน้างานเราแล้วนะทุกคนนะ เอ้า ขับมาแล้วมากลับรถตรงนี้ขับมาทำไมนี่ <laughs> อะไรครับเนี่ย ไปครับชะลอก่อน โอเคมาถึงแล้วนะทุกคนนะ <coughs> ที่เก่าที่เดิมของเรานะผม เราจะเก็บเศษฟางนะทุกคนนะ กลางเครื่องก่อน ไปครับ ค่อยๆค่อยๆ แล้วแม่งเป็นกองโอ้ ผ่านหน้า ไม่ได้ละทุกคน ผ่านหน้าเดี๋ยวผมถอดไว้ก่อนดีกว่า ตายตายตายแบบนี้ฟางหายหมดนะทุกคนนะ เดี๋ยวค่อยมาเอานะผม แย่เลยแบบนี้ ดูดิก้อนแต่นิดเดียวอย่างเงี้ยขี้เหมือนคนขี้ยังไม่ทันสุดเลย โอ้โห ไปครับเครื่องอัดฟาง เสียงรถไถก็ลั่นจัดเลยนะทุกคนเนาะ โอ้โห รถไถคือลั่นแท้ โอ้โหฟางออกเริ่มออกมาละเริ่มออกมาละ ตรงนี้เรามาทำฟาร์มนะผม โอ้โหโคตรเยอะเลยฟางตรงนี้ เริ่มแล้วจะออกมาแล้วจะออกมาแล้วหนึ่งก้อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เสียงรถไถก็ลั่นจัดเลยทุกคน <coughs> โอ้เยอะอยู่นะทุกคนนะ ค่อยไปครับผมค่อยไป ฟางก้อนที่หนึ่งกำลังจะออกมานะทุกคน ขับมาทางนี้เลย กินง่ายกินไวครับผม โอ้เสียดาย เสียดายฟางครับผม <laughs> เฮ้ยเสียดายเศษฟาง โอ้โหตรงนี้ไม่ได้เลย มาทางนี้ดีกว่า ล้อไล่ครับผมล้อข้างกัน ค่อยๆไปครับผม ก้อนที่สองกำลังจะออกมานะทุกคนนะ โชคดีเราตู้แอร์มานะผม จะได้ไม่คันนะ ฝุ่นข้าวมันจะเข้า มาโดนมันจะมาโดนตัวเรานะทุกคน มาเก็บเศษฟาง โอ้ยโอ้ย โหดจัด ก้อนที่สองกำลังจะออกมาสุดแล้วก้อนที่หนึ่งก็จะกำลังจะร่วงนะ ก้อนที่หนึ่งร่วงแล้วโอ้แย่ละถอยกัน ก้อนที่หนึ่งออกมาแล้ว โอเค เก็บรายละเอียดนะทุกคนนะ เร่งเครื่องเพื่อทำงานนะผม ไถ ล่องตรงกลางก่อนเลย มีไม่ค่อยเยอะนะผมแถวนี้ เครื่องอัดฟางกำลังอัดออกมานะครับผมตอนนี้ ไปครับ ออกซ้ายเตะซ้ายเตะขวา ไม่ได้นะผมขับเป๋แบบนี้ ก้อนที่สองกำลังจะร่วง ร่วงแล้ว ก้อนที่ตอนนี้กำลังพันก้อนที่สี่ก้อนที่สาม ยังอยู่ครึ่งลำอยู่นะทุกคนนะมันยังได้แค่ครึ่งลำอยู่ก้อนที่สี่อ่ะ โอ้เสียงเขาไถกันลั่นจัดเลย ผมว่าเดี๋ยวเอารถอีแตนมาเอาดีไหมนี่ เนาะทุกคนเนาะ โอ้เอาอะไรน่ะ เฮ้ยทำไมรถโดด <laughs> ทำไมมันดีดได้แบบนั้นนะ ระบบดีดตัวเหรอ ระบบดีดตัวของก้อนฟางเหรอทุกคน <coughs> ใกล้หมดแล้วฟางเราใกล้หมดละ วันนี้เรามาขับรถไถครับผม อัดฟางนะทุกคนนะ เสียงโคตรลั่น ไปครับ ไป ใกล้แล้วใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว เยอะเอาเรื่องอยู่เด้นี่ โอเคตั้งลำใหม่ครับผมมาฝั่งนี้บ้างนะทุกคนนะ ฝั่งนี้ก็เยอะละ ใกล้หมดแล้วครับผม จัดไปจัดไป จัดไปเด้อลา ออกมาแล้วเบ่งออกมาแล้ว พักเครื่องก่อนนะผมเพิ่มความเร็วรถไถเพื่อมาเอาตรงนี้ เราจะเอาให้หมดนะผม ใช้เครื่องทำงานเดี๋ยวเราก็จะแบบมาขนฟางก้อนฟาง เสร็จแล้วเราเอารถตีดินมาลงครับผม ไถนาเอ้ยรถไถนาก่อนนี่ มันต้องมาไถเนาะหรือว่าเอารถตีดินมาใส่ใบไอตัว ไอไถดินดีทุกคน ตัวไถนานั่นแหละ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว ไปครับเราไปใส่ตรงที่ยังไม่หมดนะผม จัดการตรงที่สวนยังไม่หมดนะ กลับรถก่อนกลับลำ เฮ้ย เก็บมาเกือบหมดเลยนะทุกคนนะตอนนี้ หาก่อนตรงไหนที่ยังไม่ได้เก็บมาหมดนะทุกคนนะ มันมีส่วนมากมันอยู่บนเนินนะ เดี๋ยวผมจะลองตั้งแต่บนเนินลงมาด้านล่างดู จะได้ไหม <laughs> โคตรแปลกใหม่เลยทุกคน <laughs> เฮ้ยเครื่องทำงานไม่ได้วะ โอเคทุกคน เก็บเครื่องกัน เอาส่วนที่เหลือออกไม่ได้ตรงนี้ ติดว่ะทุกคนทำไงดี เดี๋ยวดูก่อนวิธีดูวิธีกันหาวิธีกัน แล้วจะเอาออกยังไง กด Y อ๋อถ้ากด Y นะผมจะดัน แล้วไอ้ก้อนนี่ล่ะ มันไม่สุดนะทุกคนนะสามารถเก็บก่อนได้ครับผม เก็บไว้ในนี้แหละ <coughs> เดี๋ยวเราไปเอาผานเรากลับดีกว่า เฮ้ยเอา ตายตายตายทุกคน ต่อให้หมดนะทุกคนนะ เอารถขึ้นไปจอดก่อน ไว้จอดไว้แถวนี้แหละ เอากลับบ้านมันไกลเกินนะผม รถไม่เร็วนะรถไถคูโบต้า มันบอสิ่งเด้ เจ้าฮูบอว่ามันบอสิ่ง ดังแค่ท่อครับผมล้อไม่ไปสเต็ปนี้ จอดตรงนี้ก่อนนะผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนนะก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะ โอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ See you again ครับจุ๊บๆ